กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden ยามเช้าๆอีกเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้าก่อนสาวเรือน้อยจะไปทำงานนะจ้าเนาะก็แวะมาฝากเคล็ดลับดีๆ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 ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับทำและรับ ทำเบิงนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าการที่เฮาสิเจียวไข่เนาะจ้ะเนาะเว้าหลายกะเยห้างนะจ๊ะเนาะเว้าเรื่องไข่จ้ะพี่น้องจ้าไข่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดจังใดเฮาสิเจียวไข่ที่ว่าบ่ต้องเปลืองแก๊สแล้วก็บ่ต้องเปลืองไฟแล้วก็เปลืองไฟจ้ะ <laughs> แต่ไม่เปลืองแก๊สและก็ไม่เปลืองแรงนะจ๊ะเนาะ การที่เฮาที่อาหารเร่งด่วนจ้ะไข่ก็เป็นเมนูสิ่งสำคัญที่เร่งด่วนกับคนบ่มีเวลาทำกับข้าวเนาะจ๊ะเนาะเจียวไข่ทอดไข่อีหยังก็แล้วแต่นะจ๊ะเนาะแต่วันนี้สาวเหลือน้อยจะมา แบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะจ๊ะเนาะทำยังไงถึงเราจะถ้าเราจะกินเจียวไข่แล้วบ่ต้องเปลืองแก๊สจ้ะพี่น้องจ๋าเฮาไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ทุกคน ก็ต้อง มาเบิ่งนะจ๊ะเนาะบ้านทุกบ้านก็ต้องมีไมโครเวฟนะจ๊ะเนาะเรามาเจียวไข่ด้วยไมโครเวฟกันจ้ะทุกคนจ๋าเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ๊ะเนาะว่าเฮาจะเจียวไข่ด้วยไมโครเวฟอย่างไรจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะจ๊ะเนาะสาวเราหน่อยก็จะใส่ภาชนะเนาะจ๊ะหรือใส่ถ้วยหรือใส่ถ้วยก็ได้นะจ๊ะเนาะจานเฮาบ่ต้องใส่เนาะจ๊ะเนาะใส่แบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ
โอเคจ้ะไปจ้า
น้ำมันพืชนิดหน่อยก็ได้นะจ๊ะเนาะแล้วแต่มักจ้ะก็ใส่ถ้วยไปเลยนะจ๊ะน้ำมันพืชจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเหลือน้อยไม่ได้ใส่นะจ๊ะ ก็นี่เลยนะจ๊ะเนาะวันนี้ขอนำเสนอเป็นไข่ดาวนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเฮาจะเป็นไข่เจียวก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ เอ่อไข่สองไข่หน่วยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่านั่นสาวเหลือน้อยก็ เตาะไว้แล้วนะจ๊ะเนาะอีก เตาะไว้แล้วจ้ะไข่สองลูกนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะทุกคนจ๋า เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
นะจ๊ะเนาะเฮาลูก
ไข่สองกะ นี่เลยจ้ะ ใส่ไมโครเวฟนะจ๊ะเนาะเวฟจ้ะพี่น้องจ๋า เวฟสองนาทีนะจ๊ะเนาะ สองนาทีจ้ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากสองนาทีแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาดูเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้านี่เลยนะจ๊ะเนาะโอ้ยโอ้ย
โอเคพี่น้องจ๋า
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า สาวเรือหน่อยใส่ไข่สองลูกนะจ๊ะเนาะเฮาก็มาอบกันประมาณ สองถึงสาม นาทีนะจ๊ะเนาะในระหว่างที่เรา สำหรับแม่บ้านทุกคนเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับแม่บ้านนะจ๊ะเนาะ เตรียมตัวทำกับข้าวหรือทำข้าวเช้าไปให้ลูกๆจะไปโรงเรียนนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า แล้วก็เฮาอาจจะบ่มีเวลามายืนเฝ้าเตาแก๊สหรือเฝ้าเตาทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะเนาะเฮาก็ถ้าบ้านใดมีไมโครเวฟนะจ๊ะทุกคนจ๋าเราก็จะใช้ไมโครเวฟนี่แหละจ้ะเป็นประโยชน์นะจ๊ะเนาะทำกับข้าวหรือว่าเจียวไข่ให้ลูกๆไปโรงเรียนนะจ๊ะเนาะ ภายในที่ว่านะเฮาเวฟถึงถึง สองสาม นาทีนะจ๊ะเนาะ ในเวลาสองหรือสามนาทีเฮาก็มีเวลาไปเตรียมตัวให้ลูกๆนะจ๊ะเนาะไปโรงเรียนจ้ะแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะจ๊ะเนาะแล้วถ้าเสร็จแล้วไมโครเวฟก็จะร้องเรียกเราเองนะจ๊ะเรามาดูกันเลยจ้ะว่า ไข่เจียวในไมโครเวฟของสาวเราน้อยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะเปิดแล้วจ้ะ ปิดฝาน้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋าปิดฝาไว้ด้วยนะจ๊ะก่อนเฮาเวฟแล้วเขาต้องปิดฝานะจ๊ะทั้งสั้นแออเพิ่นสุกเกินไปแล้วเพิ่นเจ ระเบิดนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเนาะนี่เลยนะจ๊ะเนาะ เฮามาเบิ่งชัดๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าจ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ
โอเค
เจียวไข่ในไมโครเวฟจ้ะพี่น้องจ๋าหรืออบไข่ในไมโครเวฟนี่เองนะจ๊ะเนาะนี่เลยจ้ะไข่สามลูกกับสามนาทีนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ไวมากๆแล้วก็ ประหยัดไฟประหยัดแก๊สน้ำจ้ะบ่อันตรายเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะโอเคเดี๋ยวสาวเดี๋ยวน้อยก็จะไปทำงานแล้วจะฝากเคล็ดลับดีๆสิ่งดีๆไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ มีบ่มีเวลาทำกับข้าวกะนี่เลยจ้ะทำอย่างนี้ก็แซ่บได้นะจ๊ะไปจ้า โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับมุมมืดนะจ๊ะเนาะเป็นจังไดนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยก็ฝากเคล็ดลับสิ่งดีๆไว้นะจ๊ะเนาะกับ จังสี่เลยนะจ๊ะเนาะมันเป็นความคิดที่ดีนะจ๊ะเนาะที่ว่าเราทำแล้วก็บ่อันตรายนะจ๊ะเนาะก็มีเวลาแบ่งเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้นะจ๊ะเนาะบ่ต้องมานั่งเฝ้าเตาแก๊สจ้ะพี่น้องจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้า สวัสดีจ้างามๆเลยนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ๋า